มทรศรีวิชัยจับมือภาคีเครือข่าย เดินหน้าปั้นเมืองเก่าสงขลาเมืองต้นแบบด้านศิลปะวัฒนธรรม ต่อยอดต้นทุนภูมิปัญญา สู่มูลค่าทางเศรษฐกิจกระจายเม็ดเงินลงสู่ชุมชนครับ ที่โรงแรม The Best Vacation ราชมังคลาจังหวัดสงขลา คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ร่วมกับเทศบาลนครสงขลาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดแถลงข่าวโครงการพัฒนาเมืองต้นแบบด้านศิลปะวัฒนธรรม เมืองเก่าสงขลา Culture Smart City สงขลาโอทาว โดยมีนายอำนวยพินสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานในพิธีครับ โครงการพัฒนาเมืองต้นแบบด้านศิลปะวัฒนธรรมเมืองเก่าสงขลา เป็นการศึกษาวิจัยบริการวิชาการ และส่งเสริมวัฒนธรรมสร้างสรรค์ ยกระดับภาคธุรกิจและภาคอุตสาหกรรม โดยอาศัยต้นทุนทางวัฒนธรรมพื้นที่เมืองเก่าสงขลาซึ่งมทรศรีวิชัยเล็งเห็นถึงศักยภาพ และโอกาสในการสร้างรายได้ให้แก่ชุมชน ผ่านการจับจ่ายใช้สอยของนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและต่างประเทศที่จะเข้ามาในอนาคตครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปิยาพร อมรมุต คณบดีคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มทรศรีวิชัยกล่าวค่ะว่า จังหวัดสงขลามีจุดแข็งด้านวัฒนธรรมที่สามารถต่อยอดและสร้างรายได้ให้ชุมชนได้ มทรศรีวิชัยจึงมีความมุ่งมั่นในการยกระดับชุมชน ตั้งเป้าให้สงขลาเมืองเก่ามีชีวิตชีวามากขึ้น คนในชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาเมือง และเมืองสงขลาจะมีซอฟต์พาวเวอร์ที่เป็นต้นทางในการต่อยอดไปสู่อุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์อื่นๆต่อไป
ว่า เมืองสงขลาเนี่ยจะเป็นซอฟจะมีซอฟต์พาวเวอร์ที่เป็น มรดกทางวัฒนธรรมในการขับเคลื่อนเมืองเพื่อจะต่อยอดไปในด้านต่างๆต่อไปค่ะไม่ว่าจะเป็นด้านการท่องเที่ยวด้านเศรษฐกิจต่างๆค่ะ
สื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ จริงๆแล้ว
ด้านนายอำนวยพินสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลากล่าวว่าโครงการดังกล่าวเป็นไปตามเป้าหมายการพัฒนาจังหวัดสงขลาเพื่อผลักดันให้สงขลาเป็นมรดกโลกโดยเฉพาะเมืองเก่าสงขลาที่จะพัฒนาให้เป็นเมืองน่าอยู่น่าเที่ยวเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวระดับภูมิภาคในอนาคต
ข่าวในโครงการพัฒนาเมืองต้นแบบด้านศิลปะวัฒนธรรมเมืองเก่าสงขลาเรานะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวทางที่ดี ซึ่งเป็นไปตามเป้าหมายการพัฒนาจังหวัดสงขลาเราอยู่แล้วนะครับ ที่เราจะพัฒนาในเรื่องของการที่จะนำสงขลาสู่มรดกโลกก็ดี เมืองสร้างสรรค์สงขลาก็ดี แล้วก็ในส่วนของเมืองเก่าสงขลานี้ต้องยอมรับนะครับ ปัจจุบันนี้นักท่องเที่ยวเริ่มเข้ามาเป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นการที่เรามาช่วยกัน ดูถึงต้นทุนมาช่วยกันยกระดับของพื้นที่เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ในเรื่องของการท่องเที่ยวในอนาคต การปรับใช้ในเรื่องของเทคโนโลยีก็ดีในเรื่องของแพลตฟอร์มนวัตกรรมต่างๆก็ดี รวมทั้งการสร้างการมีส่วนร่วมกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับนะเรามีชมรมรักเมืองเก่ามีภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เยอะมากมายทำ เมืองเก่าสงขลาเนี่ยให้เป็นเมืองที่น่าอยู่น่าเที่ยว แล้วก็ที่สำคัญก็เป็นไปตามมาตรฐานที่จะต้อนรับดูแลนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกได้ครับ